ยัง
1 2 3
วันนี้เราก็จะมารีวิว Smooto Volcanic Egg Clay Mask กันนะครับ ตัวนี้เนี่ย จะ มีสรรพคุณ ดูดซับสิ่งสกปรก ต่างๆ ลดความมันบนใบหน้า ปัญหาผิวสิวตันสิวผด รอยดำรูขุมขน อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนผสมก็จะ มีถ่านภูเขาไฟ คอลลาเจน วิตามิน A B C E มีไข่เป็นส่วนผสมอยู่ด้วยนะครับ มีโคลน แล้วนี่ก็ส่วนผสมนะครับ วิธีการใช้ก็ใช้หลังล้างหน้า พอกมาส์กทิ้งไว้ประมาณ 10-5 นาที เกลี่ยทั่วใบหน้ารอบดวงตา ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะครับ ใช้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง ตัวเนื้อครีมมันก็จะ เป็นประมาณนี้ แบบนี้เลย แบบนี้ เดี๋ยวทาให้ดู มันก็จะเกลี่ยยากหน่อยๆ นี่ มันจะเกลี่ยยากหน่อยๆ คือถ้าพอกก็คือพอกไปเลยครับ นี่ มันจะเกลี่ยยากมาก แบบนี้ ลองใช้มันก็จะแบบแห้งๆ แต่ไม่ตึง รู้สึกหน้ามันก็จะใสๆขึ้นนะครับ ทิ้งไว้ 10-15 นาที หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น ประมาณนี้ เดี๋ยวล้างให้ดูสักครู่นะครับ พอล้างเสร็จมันก็จะรู้สึก นิดนึง ใสขึ้นนิดนึง อันนี้ยังไม่ได้พอกก็เลยยังแบบปกติอยู่ แต่มันไม่รู้สึกตึงนะทุกคน เดี๋ยวล้างให้ดูกัน มันจะรู้สึก มันไม่เอียดทุกคน มันก็ มันไม่รู้สึกตึง แต่ถ้าเช็ดให้ดีๆมันก็จะแห้งอะทุกคน แต่มันไม่รู้สึกตึง ขอบคุณครับ ก็ อันนี้เลย ซองก็จะประมาณนี้นะครับ นี่
Volcanic Egg Clay Mask จากฮอกไกโดนะคะ เป็นโคลนสีดำนะคะ เป็นมาสก์สีดำ ทาทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน
เอือ <laughs> ว่า